เดียวกันแล้วประมาณอาทิตย์นากันแล้วแหละพ่อแม่พี่น้องอันนี้จับโค้งปลาพ่อแม่พี่น้องเลื่อนเป็นหูปเป็นทางเลยเด้อพี่ขึ้นโค้งแล้วอ่าพ่อแม่พี่น้องนะเนาะผสมปูนใส่เสาหของหน่ำวานอ่ากราบสบายดีเด้อสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขค,คนเด้อท่านผู้ชม มื่อนี้กามาพอกับ,บเบลล่คือเก้าพี่น้องเนาะเมื่อนี้พี่น้องบเบลล่ก็ได้เอาเล็กมาเฮ็ดโค้งลังคาห้องน้ำรองร้า,านเนาะเพรว่ามีซางคุณมาจอดหาเนาะพี่น้องเอาจะเฮ็ดเป็นลังคาเล็กโค้งเล็กเบิดเนาะเพราะว่าอ้ายทางเยอรมันเพิ่นเพิ่นให้เฮ็ดเป็นโค้งเล็กให้เนาะพี่น้องอันนี้เราก็มาจอดเดี๋ยวก็สิมา ติดตั้งเนาะทางวันแต่ว่างบกะเบิดแล้วเนาะพี่น้องเนาะบูว่าับเฮ็ดไปหอดใจนะฮรับเฮ็ดตามงบเนาะมีงบเพิ่มก็มาเฮ็ดเพิ่มเนาะพี่น้องไปฝากติดตามรับชมให้กำลังใจเบาเลยเด้อทางวันกัสิได้มีห้องน้ำแล้วพี่น้องเนาะเพิ่นการเดี๋ยวเราบ่มีห้องน้ำอ่ะนะนี่มาอัปเดตให้พี่พี่น้องเบิ่งจอดโครงเล็กใส่เล็กเนาะเล็กทุกอย่างเกยาว่าทุกอย่างนะพี่พี่น้องเนาะ อไปฝากให้ติดตามเป็นกำลังใจเบเลล่คือเก่าเด้อเนาะอ่าขอบใจหลายพี่น้องเนาะอ่ไปบิ่งกันกน,นี่ก็เป็นมือที่สามเนาะที่มาบ้านหนองวานอีกมือนี้ก็ได้เอาเล็กมาเป็นพี่น้องมาเค็ดโค้งของน้ำเพิ่นเล็กนี่ก็พระเจา้าได้มาส่งนี่แหละเอาอันนี้รถ วีโกโ้น้องวานพื่นไปแกเอาปุ้นสอบหนึ่งก่อนเทตีนเสานะเพราะว่ามอจะเป็นประดนะอ้าวสบายดียดโอ้ยเป็นอะไรมอสิได้ดมอสิได้เห็นหูมหังห้องน้ำเลยเนะาะอืมคือชีสบายแล้วบัดเนี่ย้าอาจจะเศร้า่าานปะ้าจะเศร้าพุ่หรอพี่น้อง,งไปเปิเบิ้งง้องน้ำจ้า ลิกเสาเท่าใดนี่ความความกว้าง10ต่างเพิ่นเอาสวัสดีซะเฮ็ดงามๆเด้อนีเลยเนีมือเลย6เมเต็มบ่ยาว6เมเต็มบ่ยาว6เมเต็มบ่มนี่บ่แม่นเล็กนี่อืม าในเฮ็ดซุ้มจังได๋เด้จักเด้น้องวันซําได้สิเหมาะสมจะอยากได้ซุ้มซําได้ซุ้มโพดกับีลายแล้วไปเอาซํา2.5พอดีบ่โพด2.5สูงโพดได้หองนํา2เมตรนงอือห่กงแ2เมตร2เมตรเนาะ เน็ดเป็นสางก่อนรางวานผู้สวยสางาล่งเสืยมโค้งน้อง สี่ได้ทสี่ได้ตังบ่อมือนี่ได้ตังมือดอกได้ตังเนาะโอ้แน่นอนเนาะแน่นอนแน่นอดลายแต่มุ้งนี่บ,บ่ได้มุ้งดอกเบิดงบประมาณแล้วเอางวดหน้าเนาะเองวดน้ามากอกอกบล็อกปะอ,อ,กกอิกตามนนาตาม FC เพิ่น,นเนาะขับเพิ่นจะให้กอบล็อกเฮาก็สซิ่งกอกบล็อกอืมกอดินจีบ่นี่นกระลังขุดหลุม ที่ใดห้องน้ำใหม่เลยดิเพื่อนนะ่าจะติดใจแห้งแต่เสือ,อน,นี่ยมันใส่เลยอุ่นปะอ,นอุ่นขักปะอ,กอุ่นขักเนาะเอ้ยพื่อนอุ่นขักหนันงวานเพื่อนในห้องน้ำใหม่แล้ว เดียวกันแล้วประมาณอาทิตย์นากันแล้ว,ลวอะไรพอไม่พี่น้องอันนี้จับโค้งปะทีน้าเห็ดไหนสำเร็จยิงตามเอฟซีเพื่นสวยเหลืออยากให้เลี้ยงไว้ๆเลยเนาะอให้เลี้ยวไว,ไวนน้วไวพ่อได้ผู้เฒ่าปด้เ็นเวลาอาบน้ำโว้ยรุลกเติบบะ คูดเราก็จะเทปูนลงเนะใส่เสาให้มันแน่นนะซ่องอยังซ่องห้าเขียดเนาะ <c oughs> จักเส้นเลยคุณรถแมนจะเลยปั๊บเอาเพราะว่าให้มันมันง่ายอย่ะนะ ม,มันเลึกมันเอาปับ๊บมันสบายมันสูงกัวกระท่มดินลงพื้นต่างใจขนาดพี่น้องในองนำไม่ดีใจแล้วนะบันนี่ยฮึน่าชูๆๆๆ Nào đi đi đâu Bước hàng đàn sang อาอพอแม่พี่น้องเริ่มเป็นหูปเป็นหางเลยเด้อพี่ขึ้นโค้งแล้วมีปอกแล้วเริ่มง่ามแลละสร้างมาจากไม่กลา อาหลองวานพื่นก็ช่วยไพินอ่งยังไงของนำพื้นแล้วไว้ไว้เตืมอมกบ่แห่แห่ใส่น้น บ่อขาเยาว์ปะหยาบนี่ยและอ่าพอพี่น้งเนาะผสมปูนใส่เสาของน้ำขงวันเป็นไงบ่

เดี๋ยวน้ไปเทมันใส่เลย็เต็มเลยเื่อย,อป,ย,ป,ยปะอ่าสูดๆเด้อยองน้ำก็แล้วเละอ้าวมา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 อืม สอยกันพี่เนาะปุ่นแม่เพิ่นกับทมคุ้มเบืองนั่นนะมันโมมี่ซาเมาเลีกับเฮ็ดน้ำพี่เนาะมากับโมสวยเหลือพ่าวแล้วขึ้นโค้งล่งทอเรียบร้อย พาเพ่อพี่น้องเอ้ยมาสว่นหนังวันเลยเด้อทั้งน้่งเพิ่นกําลังขึ้นโค้งยังอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งตําเร็จนอนเะ อขอเป็นพี่น้องมือนี้เขาก็มาเฮ็ดโค,งคง้งโค้งขั้นข้าเนาะให้น้องวานขังค้าของนำ้ำมือนี้ก็ได้มาวางโค้ง,คงตัทแล้วก็เป็ดแบบเวอร์ตัวน,นี้เนาะกับแล้วทาเบงกออคู่ป,ประมาณเนาะพี่น้องเพราะว่าอันนี้จะใส่มูลค่าประมาณ8,000บาทเนาะ ได้ตุนนี้ค้าสร้างแน่ค้าแาห่สรายค้าเล็กมันคาดปอกบทตดทนนี้เนาะบางเบืง้งแถลงงบประมาณนี้พี่จีสนับสนุนเราไปจะมาก็เน,นาะมามุกก็ประกาศเห็ดข้างในเนาะทุกคนอ่ะจะคิดนี้กอ่มีอย่างไรบริคอจชกนโะยบายปรกันคิดนาเน,ะน,นาะมีแนวปิดก็ได้๋ยวมาเห็ดกันสุดท้ายอัปเดตใหมพื่อพี่น้องเบิงนะ้งเนาะพี่ีเนาะนโยบากันคิดนาเนาะ ขอบใจน้อง f อฟซีทางเยอรมันเพื่อนทีให้เบาร์ลีเป็นสะพานบุญในการมาเล็กของน้ำเนาะขังวนันขอบใจอ่ะหลายๆเ,ยๆเยออแบบการกินหนาไปพี่น้องเนาะสบายดีเมือ่อย้รทุกคนมีกระไก่คำแล้วมาทีา่เสาผมเลยก็สร้างคนสร้างเสืออ่อมอะเมื่อกันเด้อมอเลยพี่น้อง เดี๋ยวอีกประมาณซีฮามือน้องห้องหนำน้งนองเพิ่นสำเร็จเนาะอ้าวบ๊ายบายเพิ่นเชาวอะไรพี่น้องเพิ่นเมื่อยงผสมปู่นลงอยาเนี่ยเมื่องก็ได้แม่เด้ออ้าวไปพี่นอนะ้องเนาะเมื่องกอนไปพรอก,กันมือหนาพคนละมาอัปเดตเรื่อยๆแหละที่เป็นอย่างไรมีการคำแนแล้วเนาะะไปเมื่องกอนไปยุ่งไม่ได้ครบเดี๋ยวนี้มาครบแล้ว ก้างตัวไมเ่เลยป่ะอืมเฟินห้องนอนเพิ่นอยู่ฮะเพิ่นก้างมุ้งไม่แล้วเพิ่นมายุ่งบุญครบแล้วยังแต่ถาหรมบุตรท่านซื้อถาวเบิ้งมืองฮากับถาปูเพิ่นยุ่งบุญคบแล้วอ่าเมื่อกันเด้อไปไปดูนอ้องเดินทางเนาะเมืองู้าวเวินตกแล้วชิดตกแล้วเนาะทำแล้วทุกคน 아니 문화 i 상 ư 이